ให้ลองเล่นดู ให้ลองเล่นดู กลับมาได้ กลับมาได้
ปลาทิพย์ค่ะ
<laughs> อ๋อ ปลาทิพย์ อืม โอเค
วางกล้องเก่งมากผู้ชาย5
สวยงาม
คนกล้องหนึ่งตัว ผู้หญิงอย่างเดียวต้องหาทาง โป๊ะ
โรยเกลือที่ปลา โรยเกลือที่ปลา แต่ถ้าโรยเกลือที่กล้วยมันจะเป็นอะไร
เป็นอะไรคะ
กล้วยอบเนยโรยเกลือ พูดสิพี่เมล
กล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือ
<laughs> ว้าว อันนี้เอฟเฟกต์ต้องขึ้นแล้วนะ ขึ้นเป็นแบบซาวปรบมือ
ขอบคุณค่ะ กล้วยไม่คอนแล้วนะคะสุกแล้วผ่านมา2 วัน วันพรุ่งนี้สภาพจะเป็นยังไง
2วันกล้วยสุกแล้ว